สวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 23 สิงหาคม 2558 นะครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดเวลาเดิมครับ 12:50 น.โดยประมาณ นะครับก็มาดูครับคู่มวยพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันนะครับศึกมวยไทย7สี มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันอัญชนะลูกหนองใยเทียมนะครับหรือว่าเจ้าวันชนะสอยิ่งเจริญการช่างนะครับพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์พิกัด104 ปอนด์คู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นพิชิตศึกสิทธินายกพัฒน์หรือว่าเดิมๆก็เป็นเจ้าเพชรโพสีเกียรติประพัฒน์ครับต่อย129 ปอนด์ต่อน้ำหนักให้คู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นดากี้ลูกมะขามหวานต่อยที่พิกัด130 ปอนด์ครับ มาถึงมวยคู่ที่3ครับรองคู่เอกของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นชาติชาย สิทธิ์ปานนท์หรือว่าเจ้าชาติชายเกียรติยงยุทธตัวเดียวกันครับพิกัด127 ปอนด์คู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการศึกมวยไทย7สีเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเดนพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิม คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด128 ปอนด์เป็นคู่ที่4ครับคู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับเปิดหัวของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นวันอัญชนะลูกหนองใยเทียมพบทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก็เป็นยอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์คู่ที่1ครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับจะต่อยกันที่พิกัด104 ปอนด์ครับมาดูมวยคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านวันชนะลูกหนองใยเทียมนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับอยู่กับคนจัดนะฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าแม่นยำรุนแรงนะครับฉลาดแต่ว่า ท้ายๆนะครับบทเบียดเสียดสีกันไปนะครับการยืนระยะมองว่าน่าจะเป็นรองทางด้านคู่ชกนะครับแต่ว่าได้เปรียบสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์นะครับ3ฟอร์มหลัง คู่ชกถูกได้ลงยกที่5นะครับเจ้ากู่แก้วเกียรติศักดิ์นานันท์เมื่อวันที่29 มีนาคม 2558 ที่จังหวัดชัยภูมิแพ้คะแนนเป็นต่อทอพัน49เมื่อวันที่12 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนกิจทองคำเล็กโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2558 ที่ช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านเจ้ายอดพยัคฆ์พอเจริญแพทย์ นะครับเป็นมวยในสายงานของภาคตะวันออกนะครับโดยมีนะครับผู้ใหญ่พิรมพอเจริญแพทย์เป็นหัวหน้าคณะนะครับผู้จัดการนักมวย เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงครับซ้ายทั้งแถบนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายเตะได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับแข้งซ้ายแม่นนะครับชนิด คู่นี้นะครับมองว่าน่าจะสนุกนะครับรูปเกมพลิกไปพลิกมาแน่นอนนะครับวงในขวางค้ำดันแทงดันเสียบนะครับปั้มตีรุนแรงมีฮึดมีสู้ตลอดนะครับ หัวจิตหัวใจบูสู้ยัน5ยกครับซ้ายจัดจ้านครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับมีศอกสลับวงในได้แขนขวางค้ำดันแทงสู้นะครับแต่ว่าจะเสียเปรียบเรื่องสภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์นะครับ3ฟอร์มหลังครับ ชนะคะแนนเมืองพลเล็กดับป้อมมหาชัยเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2558 ที่ช่อง7สี ไปย้ำแค้นครับเอาชนะคะแนนเมืองพลเล็กดับป้อมมหาชัยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับจตุคามเพชรรุ่งเรืองเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับมาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นพิชิตศึกสิทธินายกพัฒนะครับจะต่อยที่พิกัด 129 ปอนด์ ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้คู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นดาเกียบลูกมะขามหวานจะต่อยที่พิกัด 130 ปอนด์นะครับต่อยกันเป็นคู่ที่2ครับคู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับคู่ค้ำของรายการมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านพิชิตศึกสิทธินายกพัฒนะครับต่อย 129 ปอนด์เป็นมวยนะครับประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรงครับเก๋าเกมนะครับการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงวงในขวางหน้านะครับ ค้ำดันแทงดันเสียบนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับจังหวะฝีมือเยี่ยมนะครับเก๋าเกมเดิมๆก็เป็นเจ้าเพชรโพสีเกียรติประพัฒน์เดิมครับตัวเดียวกันนะครับผมก็เคยแพ้คะแนนนะครับคู่ชกมา1ครั้งนะครับล่าสุดนะของฝ่ายแดงพิชิตศึกนะครับ3ฟอร์มดัง ชนะคะแนนน้องบีสิทธิ์สารวัตรจีรพงษ์เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2558 ที่ราชดำเนินนะครับไฟแรกนะครับชูสวนราคานะครับแล้วก็ไปนะครับแก้มือนะครับเอาชนะคะแนนน้องบีสิทธิ์สารวัตรจีรพงษ์ย้ำแขนไปอีกเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยอตก3ครับจังหวัดนนทบุรีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับดากี้ลูกมะขามหวานเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับมาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านดากี้ลูกมะขามหวานนะครับต่อยที่พิกัด 130 ปอนด์นะครับได้เปรียบน้ำหนัก 1 ปอนด์นะครับเป็นมวยประเภทนะครับสไตล์เข่าในนะครับรัดล็อกมัดตีสู้เหนียวแน่นยัน 5 ยกครับ มีหมัดมีศอกนะครับมีแข้งนำเป็นอาวุธนำนะครับเป็นอาวุธเสริมเข้าไปนะครับ เป็นมวยประเภทนะครับปลายๆนี่ยืดหยุ่นนะครับถือว่าการยืดหยุ่นการยืนระยะดีนะครับได้ใหญ่นะครับรูปร่างช่วงชกนะครับล็อกในนะครับปั้มรัดมัดตีสู้ได้สบายมากๆวงในนี่เป็นของชอบของถนัดนะครับเคยชนะคะแนนมา1ครั้งนะครับที่ผ่านมาที่ลุมพินีนะครับสไตล์บุดุดันเปิดเกมตลอดครับกล้าแลกกล้าออกอาวุธมีหมัดมีศอกนะครับเสริม3ฟอร์มหลังสดมากๆครับชนะคะแนนแนวหน้าชอพัชรพลเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนิน ชนะคะแนนยอดสยามชอโชคอำนวยเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2558 ที่เวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรี ครั้งสุดท้ายครับ ชนะคะแนนพิชิตศึกสิทธิ์นายกพัฒน์เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินีครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับ รองคู่เอกของรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นทางด้านชาติชายสิทธิ์ปานนท์เดิมๆก็เป็นเจ้าชาติชายเกียรติยงยุทธครับ ตัวเดียวกัน พิกัดนะครับ 127 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับ รองคู่เอกของรายการ มาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านกวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับ เป็นมวยนะครับประเภทสไตล์จังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม เชิงชกฉลาดนะครับ หลักเหลี่ยมดักโต้นะครับ ดักเสียบดักแทงเร็วนะครับ ประเภทครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงศอกคมอันตราย แต่ถ้ามาสู้เกมประทะนะครับ เสียดสีเมื่อไรโดนบทโดนเบียดนี่ ติดขอบเวทีเมื่อนั้นนะครับ ดูนะครับ ถ้าไม่ ค่อยสู้วงในเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นจังหวะฝีมือดูดีครับสำหรับมวยตัวนี้นะครับ กวางเงินมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับ จังหวะฝีมือดีครับ ดักเนี่ยดักโต้แต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่หนักแรงครับ ดักเสียบ ดักแทง ดักเตะนะครับ วงในแลกแขนขวางค้ำดันแทงไม่แรงไม่ปะทะนะครับ อาศัยจังหวะฝีมือความเป็นมวยนะครับ ดูว่าจะรอดไม่รอดนะครับ 3 ฟอร์มหลังชนะคะแนนผ่านศึกสิทธินายกพัฒน์วันที่ 8 มีนาคม 2558 ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนวังจันน้อยสิทธิอุบลเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2558 ที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งสุดท้ายก็ไปชนะคะแนนมาปารองสอบุญยงยศเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2558 ที่จังหวัดราชบุรีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านชาติชายสิทธิ์ปานนท์นะครับเป็นมวยประเภทสไตล์บูดุดันนะครับ เปิดเกมตลอดนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับ มีศอกสลับหนักหน่วงรุนแรงลุ้นนับน็อกได้ตลอดนะครับ ระยะต้นๆ 1 2 3นี่โอ้โหถือว่าเป็นแดนอันตรายเลยนะครับ หมัดหนักศอกคมแข้งแรงนะครับ ถือว่าแหมเป็นมวยประเภทสไตล์ไฟเตอร์นะครับ บูดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงวงในไล่แขนขวางค้ำปั้มรัดมัดตีสู้ทรหด นะครับ มีลูกฮึดลูกสู้นะครับ ระยะท้ายๆมานะครับ ถือว่า หัวจิตหัวใจดีขึ้นกว่าเก่าเยอะนะครับผม3ฟอร์มหลังครับ แพ้คะแนนให้กับเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2558 ที่ช่อง7สี เสมอครับทวนกกัมปนาทเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2558 ที่ช่อง7สี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนเหนือทอบระนีเดอะเบสอุดรเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับ คู่เอกนำรายการนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยูเด่นพบทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ คู่นี้นะครับจะชกกันเป็นคู่ที่ 4 นะครับ คู่เอกนำรายการนะครับ พิกัด 128 ปอนด์ครับ คู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดครับผม มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับ คู่เอกนำรายการ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านศักดิ์ชัยน้อยเอ็มยุเด่นนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าปั้มตีรุนแรง แข็งแกร่งแข็งแรง ประเภทเข่าวงในนะครับ ปั้มรัดมัดตีสู้รุนแรงครับ มีฮึดมีสู้ตลอดนะครับ ช่วงหลังๆมา ถือว่าหัวจิตหัวใจนะครับ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะนะครับ ฟอร์มกำลังสด 3 ฟอร์มหลังชนะแตกครับ ยกที่ 3 ไบรอันเดนนิสเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2558 ที่ประเทศจีนนะครับ ชนะคะแนนเพชรสำโรงสิทธิ์ผู้ใหญ่นิรันดร์เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2558 ที่ช่อง7สี ครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนตลาดแขกศักดิ์สำริดเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2558 ที่จังหวัดสงขลาครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับ ฝ่ายน้ำเงิน ก็เป็นทางด้านสิริมงคลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะ เตะต่อยนะครับ หมัดแทงเข่าศอกรุนแรงนะครับฉลาดเก๋าเกมกว่านะครับถือว่าเป็นนักมวยรุ่นพี่นะครับ จังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมความเป็นมวยสูงนะครับ แต่ว่าแหมการยืนระยะนะครับ ทีต่อทีโดนต่อโดนเนี่ยดูว่าไม่ค่อยมั่นคงแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่การยืนระยะอยู่ที่สภาพร่างกายนะครับ ช่วงหลังๆมาเนี่ยยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ3 ฟอร์มหลังแพ้คะแนนศักดิ์สุริยาชาวโคยูฮะอีซูซุเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2558 ที่เวทีมวยลุมพินี แพ้คะแนนให้กับแสนพระรัญชัยเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2558 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งสุดท้ายครับเข้ามาเมืองกรุงครับ แพ้คะแนนให้กับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2558 ที่เวทีมวยอ่างยักษ์ราชดำเนินครับ